นะชอบเขาตั้งแต่เห็นในทีวีแล้ว
ตอนนี้คืออะไรสัมภาษณ์อะไรนะ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับกกตเนี่ยแหละค่ะ จ้ะ
ไปยืนทางนู้นนี่ไปจะได้อยู่
เป็นผู้ว่าแล้วขยะ
ข้อเท็จจริง มันไม่มีมาตั้งแต่ต้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็
เพราะว่า
แอมเสียงคนไทยนะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาในห้อง
ยังไงก็ตามไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
เยียวยาศูนย์เยียวยานะคะก็คุณจตุพรนะคะกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับ
แต่เพียงแต่ว่ามีการตั้งไว้ต่างหาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจินตนาการมันก็เรียงต่อ
คดีที่ว่า
แล้วนายกทักษิณมาก็ยังมีคดีอยู่ที่จะทำ
กกต. หรือว่าศาลตัดสินนะคะว่า
ใช่ไหมมันไม่ได้จบ
ให้พ้นจากตำแหน่งสสนะคะ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นไม่ได้
ว่าจะมี
เพราะนายกทักษิณสมมติแต่กรณีเป็นไปตามข้อกล่าวหาจริงเนี่ยนะ ว่าพอดออกมาลักษณะนั้นก็ไม่เป็นคุณกับนายกทักษิณนะเพราะนายกทักษิณจะต้องไปมอบตัวกับคดี ไม่ให้ประกันตัวสักคดีเดียวมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นสูตรนี้ยังไงก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคือนี่เอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้เพราะมันไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
แล้วเรื่องไหนที่จะเป็นไปได้
ยังไม่นึกคือให้แต่ละฝ่ายเจ็บปวดเท่ากันด้วยกัน ก็คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพก็ได้รับความเจ็บปวดเท่ากับพวกเราด้วย และวันนั้นจึงจะถามว่าบ้านเมืองจะปรองดองกัน
จะเป็นไปด้วยวิธีไหน
ก็ให้กระบวนการยุติธรรมว่ากันตามปกติเนี่ย ไอ้13 บวก 3 บวก 4รวม20ศพเนี่ยที่เรียงคดีเนี่ย
ค่ะ
ความจริงแล้วเขาชันสูตรมาทั้ง89ในกรุงเทพเนี่ย
ใช่
แต่ละคดีให้เข้าไป
อือฮึ
แล้วต่อไปนี้เนี่ยคดีที่จะหนักก็คือคดีพยายามฆ่า ซึ่งประจักษ์พยานโดยคนที่เสียแขนเสียดวงตา นะครับเสียอวัยวะเขาก็จะต้องไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะฉะนั้นไอ้คดีนี้ประจักษ์พยานชัดเจน ไอ้นี่หนักยิ่งกว่าคดีพยายามฆ่านี่ 2,000 คดีนะ
มาตราอะไรคะ
คดีฆ่านี่9ศพ
มาตราพยายามมาตรา
พยายามฆ่าคนตายผมจำตัวเลขมาตราไม่ได้แต่ว่า ก็ทำให้บาดเจ็บเสียแขนเสียตาคนทุพพลภาพ
เมื่อเข้าสู่กรณีของอัยการจะรับเป็นคดีเลยหรือเปล่าในความพี่มั่นใจไหม
เขา เนี่ยเขาต้องเรียงเป็นคดีนะ คือไอ้13 บวก 3 บวก 4ตอนนี้ที่ก็จะยอยส่งมาเนี่ย มันเท่ากับ20 คดีนะ
ค่ะ
ในสำนวนคนตายก็ไปรวมกันไม่ได้เพราะ1ศพต่อ1คดี
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องคุณสุเทพก็ต้องสู้เป็นรายคดีไป มันไม่ใช่ว่าเหมารวมคดี
เพราะหนูเกรงว่าพอเข้าสู่ของอัยการแล้วมันจะลำบากในการ กล่าวอ้างถึง คนที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหรือแม้แต่เป็นรองนายก มันจะมีขั้นตอนไหนในการกล่าวอ้างได้ใน
ก็เอกสารคำสั่งครบถ้วน เพราะข้อเท็จจริงนั้นทางทหารก็กันเหนียวไว้เหมือนกัน และขณะเดียวกันจะเห็นได้ชัดว่าตอนที่เราอภิปรายในสภาตอนนั้นอภิปราย13 ศพ ถามว่าถ้าสช.ไม่ไฟเขียว มันจะไปทำสำนวนได้ขนาดนั้นเลย เพราะฉะนั้นพอทหารเขาก็ทำอะไรไว้พอสมควรว่าเห็นว่าเขาได้รับคำสั่ง
มั่นใจแน่นอนว่าถ้าเข้าสู่กระบวนการของ
มันหนีไม่พ้น ก็ความตายขนาดนี้เนี่ย และหลักฐานการเบิกกระสุนปืนการใช้กระสุน นะครับการเคลื่อนกำลังมันมีหมด คือตอนนี้เอกสารเนี่ยของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีครบถ้วน
ถ้าสมมติถ้าอัยการถอยคดีนี้แม้แต่บุราบุโต้เองนะคะคืออัยการคือมองว่า ถ้าสมมติเลยนะคะไปไม่ถึงสุเทพแม้แต่
มันยังไงก็ถึง โดยทางกฎหมายเพราะว่าทางเจ้าตัวทหารเขาก็ต้องสู้ เพราะเขาได้รับคำสั่งและใครสั่ง และมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ตายนะ มันมีฟา บิโอมีฮิโรยุกิ ซึ่งเขาตามทางคดีเขาตามมากคือโลกมันก็ตาม และขณะเดียวกันเนี่ย คือถ้าในประเทศไทยไม่ขยับศาลอาญาระหว่างประเทศ เห็นไหมมันไม่ใช่เดินทางเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอกระบวนการนี้มันเป็นที่จับตา แล้วเป็นการฆ่าประชาชนที่มีหลักฐานมากที่สุด เพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้มีมือถือไม่มีกล้องไม่มีแต่ครั้งนี้มันมีครบภาพเยอะที่สุด หลักฐานเยอะที่สุด แล้วเอกสารทุกชิ้นที่สั่งการครบหมด
อย่างในกรณีพี่มองไหมเป็นไปได้ไหมในกรณีถ้าเกิดเจอแบบเรื่องตุกติกในเรื่องเทคนิคศาลอะไรเงี้ยเพราะเขาใช้ข้อมูลใหม่
ก็ 2 ปีเขาใช้ความตุกติกมา2 ปี ที่ขั้นตอนชั้นพนักงานสอบสวนอัยการ
แล้วอย่างในกรณีถ้าเกิดมีความตุกติกทางศาลเนี่ยเราเองในนามของนปชเองถ้าเกิดจะมีแนวทาง
ยังไม่ถึงยังไม่คิดถึงตรงนั้น
ยังไม่คิด
ยังคิดถึงว่ากระบวนการจะเดินไปได้
เครื่องประดับใหม่เหรอ พ่อโต
พี่น้องมาติดให้
อ๋อ <laughs> หนูนึกว่าพี่ จะป้องกัน
เยอะๆพระเป็น ทำน้องๆพิพิธภัณฑ์ได้
อันนี้หนูถามนอกเรื่องอันนี้คืออะไรหนูเห็น
เป็นประคำของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐม พี่น้องให้มาแล้วก็ใส่แล้วก็มีความสุข มีเส้นเดียวอายุเป็น100 ปีเนี่ย
ไม่ใส่นานแล้ว
ครับขอบคุณมาก
เจอกัน